สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายติ๋วจะมาทำพะโล้สูตรโบราณนะคะจ้า สูตรโบราณแท้ๆของเฮาเลยจ้ะ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะจ้ะ นี่เนื้อหมูสามชั้นยายติ๋วหั่นทำความสะอาดหั่นแล้ว จะมีกระเทียม ข่าธรรมดานี่จะเป็นข่าแก่เด้อจ้ะ อันนี้บ่มี น้องแพรวาเพิ่นส่งข่าอ่อนมาให้ แม่ติ๋วใส่ข่าอ่อน อันนี้หอมนี่ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ แม่ติ๋วบ่มี แม่ติ๋วก็เอาหอมแขกใส่จ้ะ นี่นะคะ แล้วก็มีผงพะโล้ แล้วก็มีรสดี แล้วก็นี่มีจากเครื่องอบเชยอะไรเครื่องพะโล้ ที่แม่ติ๋วโขลกนี่โขลกหยาบๆก็คือใส่กระเทียมด้วยนะคะจ้ะ มา เนื้อหมู 1 กิโล ไข่ 10 ลูกจ้า มาดูกันจ้า เครื่องปรุงก็มีผงชูรส รสดีนะคะ นี่คือน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บจ้า ในนี้ยายติ๋วใส่น้ำมันแล้ว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เปิดไฟกันเลยค่ะ เปิดไฟกันเลยนะคะ อันดับแรกยายติ๋วก็จะ อันนี้น้ำล้างครกนะคะ ถ้าไม่มีน้ำล้างครกมันจะไม่อร่อย ยายติ๋วก็ขอเอาน้ำตาลทรายลงเลย น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะจ้า มายายติ๋วจะคั่วน้ำตาลทรายก่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะจ้า คั่วไปเลย โอ้ยแจ้งบ่เนาะค่ะเนาะย้อนแสงบ่คะ หันทางใหม่บ่คะย้อนแสงบ่คะยายติ๋วเปิดไฟแล้ว เห็นกันบ่เนาะแป๊บหนึ่งนะคะ ลองกลับทางมึงจ้ะยายติ๋วกลับทางมึงเนาะจ้ะเฮาก็มาคั่วน้ำตาลจ้ะ คั่วน้ำตาลให้เหลืองๆเลยนะคะจ้ะ มาจ้ะ สูตรนี้ไม่ใส่ซีอิ๊วนะคะจ้ะ เกลือ1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยกับน้ำตาลเลยจ้ะ เพราะว่าบ้านยายติ๋วจะบ่กินซีอิ๊วดำจ้ะ บ้านยายติ๋วจะไม่ค่อยกินซีอิ๊วดำนะคะหลานยายติ๋วนี่ ถ้าไปซื้อมานี่จะนั่นเลยยายติ๋วจะทำแล้วยายติ๋วจะใส่ถุงแช่ฟิตไว้ให้หลานนะคะ จะแช่ไข่2 ลูก หมู1 ชิ้น วันนี้ไม่มีเลือดนะคะ เต้าหู้ทอดก็ไม่มีจ้ะ ทุกทียายติ๋วจะใส่เต้าหู้ทอดด้วยนะคะ จ้า แล้วค่อยมาดูกันนะคะเนาะ จ้า เห็นไหมคะ ขึ้นสีแล้ว จ้า แล้วยายติ๋วก็จะเอา กระเทียมใส่นะคะ ข่าค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หัวหอมยังไม่ต้องค่ะ หัวหอมทีหลังค่ะ ค่ะ เราชอบสีเข้มแล้วก็ คนไปให้มันเข้มๆค่ะ นี่นะคะ สีมันจะออกมาอย่างนี้นะคะ อ้าว ดูไปด้วยกันค่ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ จ้ะ นี่ ขัวใส่เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลกระแดงก็นี่กับกระเทียมก็จะกรอบพอดีจ้ะ หอมหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมมากๆเลยค่ะ เห็นไหมสีน้ำตาล มาแล้ว จ้ะ ให้น้ำตาลออกสีเข้มๆเลยจ้ะ ท่านมักเข้มเอาแล้วแต่สีคนมักเลยค่ะเด้อ เอาที่ชอบจ้ะ พะโล้ไม่ใช่ว่าต้องดำนะคะ จ้ะ เห็นไหมคะมันออกสีเองเด้อค่ะ กินข่าก็หอมฉุยมาเลยจ้ะถ้าเป็นข่าแก่ยิ่งจะหอมกว่านี้นะคะ จ้ะ นี่คือพะโล้สูตรโบราณนะคะ จ้ะ สูตรตั้งแต่พ่อแต่แม่พายายติ๋วเฮ็ดกินพุ่นละค่ะเพราะว่าไอ้ยายเฒ่าที่เพิ่นเสียไปว่างั้นเพิ่นก็ทำขายค่ะ พะโล้สูตรนี้นะคะไม่ใส่ซีอิ๊วดำจ้ะสมัยก่อนเพิ่นก็บ่ค่อยมีซีอิ๊วดำเนาะค่ะเนาะ จ้ะเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า เดี๋ยวยายติ๋วขอสีอีกนิดนึงนะคะ จ้ะ กระเทียมเราบ่จำเป็นว่าต้องเหลืองกรอบนะคะ เฮาก็ต้มใส่ให้เป็นคือกระเทียมนะมันจะหอมจ้ะ นี่หอมแล้วนี่ค่ะ กลิ่นข่านี่หอมมากเลยนะคะ จ้ะ พอเสร็จแล้ว เราก็เอาเครื่องนี้นะคะ เครื่องพะโล้ที่เราเตรียมไว้นี่ ผัดลงด้วยกันเลยค่ะ สมมติท่านเฮานั่นแหละเฮาไปลงพร้อมกันมาจะ นั่นเนาะค่ะเนาะจ้ะนี่จะผัดเครื่องพะโล้ก่อนนะคะ จ้ะ สูตรโบราณดั้งเดิมเลยนะคะ จ้ะ ถ้าเมืองสีพะโล้ยายติ๋วจ้ะบัดนี้ ยายติ๋วก็จะผัดแล้วจ้ะ ยายติ๋วก็จะเอาน้ำล้างโคกใส่ก่อนนะคะ จ้ะเดี๋ยวมันจะขึ้นสีเองนะคะ จ้ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลก็ เกาะอยู่ในนี้จ้ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น้ำพะโล้เฮา จะเริ่มดำแล้วค่ะ ยายติ๋วก็จะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ จ้ะ เห็นปะคะ สีพะโล้ยายติ๋วสวยไหมคะอ่ะใส่เบิดเลย จ้าเห็นไหมคะสีพะโล้ยายก็จะปิดฝาหม้อไว้ให้มันเดือดเด้อค่ะเด้อ แล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกทีค่ะ จ้า ยายก็เปลี่ยนใส่ กะละมังที่นี่ต้มแล้วเด้อค่ะเด้อ เมืองมันจะอันนั้น สีสดใสดีจ้ะดำบ่คะเห็นบ่ พะโล้สูตรโบราณของเฮาจ้า ก็จะเดือดแล้ว ยายก็จะเอาหมูลงเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่ ยายก็จะเอาหมูลง แล้วก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ แล้วค่อยมาปรุงกันค่ะ หมูชิ้นละขีดเลยเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ขีดกว่าจ้ะ นี่ เห็นบ่น้ำพะโล้ยายจะเป็นสีนี่ เดี๋ยวค่อยมาดู อันนี้คือครัวบ้านๆเฮาเด้อค่ะ บ่แม่นว่าครัว <laughs> จัดให้มันงาม ให้มันหรู เป็นแบบว่าร้านอาหารเพิ่นเด้อจ้ะ นี่แบบบ้านๆเราเลยค่ะ ครัวทำกินเลยค่ะ มันก็จะหกแด่ เปื้อนแด่ เฮาก็เช็ดออกแด่ น้ำมันฟงใส่แด่เนาะค่ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเขา แต่ว่าผงนี่ยายจะบ่ใส่เด้อจ้ะ ยายเอามาให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ นี่ ไข่ 10 ลูกจ้ะ ไข่ 10 ฟอง แล้วเราค่อยมาปรุงกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พะโล้ไม่ใส่น้ำปลานะคะ แม่ติ๋วใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่ซอสปรุงรสแค่นั้นค่ะ แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นนะคะ จ้า เฮาก็มาเปิดเบิ่งกันนะคะ อุ้ย เปิดขึ้นหอมหุยๆเลยจ้ะ พี่น้องจ้า หาหม่องวางนั่นก่อน เฮาก็ หมูนี่ก็สุกแล้วเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วก็จะเอาไข่ลงจ้ะ เอาไข่ลงเลยนะคะ เอาไข่ลงเลยจ้า สีพะโล้ยายจะส่ำนี้นะคะเด้อ จ้า คั่วน้ำตาลเด้อจ้า บ่แม่นพะโล้ซีอิ๊วดำนะคะ มันจะไม่มีกลิ่นซีอิ๊วดำนะคะ จ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ยายติ๋วก็เฮ็ดสูตรเดียวกันเด้อค่ะ จะบ่ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้ว อ่ะ วางไว้นี่ก่อนเนาะ ยายติ๋วก็จะขอใส่ผงนัวจักหน่อย ถ้าบ่ใส่มันก็บ่แซ่บนะ ผงชูรส 1 ช้อนชานะคะ ช้อนชาพูนค่ะ นี่นะคะ จ้า บ่ใส่หลายจ้ะ 1 ช้อนชา ปรุงตามรสที่เฮามักเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือ นี่ซอสปรุงรสค่ะ ฝาเขียว ยายติ๋วไม่ได้ใส่น้ำปลาเด้อค่ะเด้อ ใส่เกลือกับซอสปรุงรสค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หอมนี่เฮาจะใส่ทีหลังเด้อค่ะเด้อ จ้า รสดี1ช้อนชาค่ะ ท่านบ่ได้ใส่ผงชูรสยายติ๋วก็จะใส่1ช้อนโต๊ะนี่เด้อค่ะบ้านยายติ๋ว แกะรสดีกินจะห่อละ5 บาทจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้กินหลาย เฮาก็จะกินพอประมาณนี้นะคะ เห็นบ่คะ พะโล้ยายติ๋วนะคะพะโล้โบราณนี่น้ำมันเห็นบ่คะ จะสีพอส่ำนี้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าท่านเฮามักสีแดงเฮาก็ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกก็ได้จ้ะแต่ว่ายายติ๋วเฮ็ดยามใดยายติ๋วจะ1ช้อนโต๊ะ จ้ะแล้วก็จะคั่วจังซี่ล่ะค่ะยายติ๋วจะบ่มักเฮ็ดสีเข้มข้นหลายจ้ะ แล้วก็นี่คือน้ำตาล ปี๊บของเรานะคะ ยายติ๋วจะเน้นน้ำตาลปี๊บเด้อค่ะเด้อ จ้ะ จะหวานจะนัวก็ต่อไปก็จะเพิ่มน้ำตาลปี๊บจ้ะ น้ำตาลทรายก็คือใส่ขั่วแค่นั้นจ้ะ ใส่ลงไปเลย ตอนหมูใหญ่ มื้อนี้ก็ อยากยายติ๋วก็อยากยากจักหน่อยแน่ค่ะมื้อนี้ห่อข้าวสากเด้อค่ะเด้อ จะต้องได้ไปยายห่อข้าวประดับดินจ้ะ จะได้เข้าไปยายเขาพูดเด้อค่ะเด้อคือยายติ๋วเฮ็ดให้เมืองปีกายนี่เนาะค่ะเนาะ จ้ะยายติ๋วจะมีคลิป ถ่ายไปยายเขาพูดจ้ะ นะคะ จ้ะ ไอ้รากผักชียายบ่มียายเอาเม็ดผักชีเด้อค่ะเด้อตำใส่โขกใส่เด้อค่ะเด้อที่เป็นข้นๆนี่ ยายติ๋วก็จะเอาไอ้ผักชีพริกไทยดำกับพริกไทยขาวจากโขกใส่นะคะจ้ะ หอมขนาดจะหอมกินค่ะหอมกินพะโล้ออกมาละค่ะ อ้าว หอมเราอย่าเพิ่งใส่นะคะ สมมุติว่าสุกหมดทุกอย่างแล้วเราเอาหัวหอมใส่แล้วก็ทิ้งไว้อีก5 นาทีปิดไฟค่ะ เดี๋ยวค่อยมาซิมกันเนาะค่ะเนาะเราค่อยมาเติมปรุงกันจ้ะ แล้วก็จะได้ใส่หอม โอ้ยงามหลาย เอ้าลืมปิด เดี๋ยวค่อยมาเมืองกันอีกที่หนึ่งจ้ะ สวัสดีจ้า จ้าอ้าวมาดูกันนะคะ น่ะเดือด เดือดพุดๆแล้วค่ะเฮาก็มาซิมน้ำกันเลยเนาะค่ะเนาะยายติ๋วเฮ็ดไฟอ่อนเด้อค่ะตุนไว้ค่ะ คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะชิมรสชาติแค่นั้นจ้ะ จ้ะ ยายติ๋วจะบ่เฮ็ดหวานหลายเด้อจ้ะ เอาพอปลาแหลมซ้ำนี่ล่ะหวานได้ละ แต่ว่าจางนิดนึงจ้ะ ยายติ๋วจะเติมซอสปรุงรสนะคะ จางก็ใส่ซอสปรุงรส จ้ะ สุกเบิดแล้วหมูก็เปื่อยแล้วค่ะ มันเป็นหมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะหมูน้อย หมูอ่อนจ้ะ เห็นบ่เดี๋ยวไข่เฮามันก็จะ เห็นบ่ สีไข่สวยค่ะ น่ากินบ่แหล่ค่ะ แช่ไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่แหล่จ้ะเฮาไปแช่ใส่นั่นไว้ ได้ทุกรสเลยเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วบัดนี้ อันดับสุดท้ายยายติ๋วก็จะใส่หอมนะคะ ใส่หอมค่ะ แต่ว่าธรรมดานี่ตอนยายเราเฮ็ดขายเราจะใส่หอมหัวใหญ่เลยค่ะแล้วจะผ่าซีเลยค่ะหอมหัวใหญ่ๆแล้วจะผ่าซีเอาลงเลยจ้ะมันจะเป็นนั่นเลย น้ำซุปมันจะหอมจะนัวจ้ะอันนี้บ่มียายติ๋วอันนี้คือเฮาเฮ็ดกินบ้านๆเฮาจ้ะ หอมจ้ะหอม หอมได้เบิดทุกรสจ้ะ ก็ปิดไว้นะคะ นี่จ้ะถ้ามีผักกาดดองแล้วก็ตะโขกน้ำพริกซีฟู้ดจ้า จะเป็นคากิทันทีเลยนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเอายายติ๋วก็ลืมเปิดไว้เอ้ยเอา ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมจะทำกินได้ทำขายรวยค่ะ สูตรยายติ๋วนะคะแต่ว่ามันก็สูตรมันแซ่บแต่ว่ามันก็อยากยากคนเฮ็ดขายบ่คือเฮาเฮ็ด สูตรซีอิ๊วดำผู้ลางคนเด้อแม่ยายติ๋วเห็นนะ เอาไข่คลุกๆซีอิ๊วดำแล้วค่อยเอาลงจ้ะก็มีจ้ะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะจ้ะ แต่ว่าตอนของแม่ยายติ๋วเฮ็ดนี่ยายติ๋วเฮ็ดจะข่าแก่เด้อค่ะข่าแก่ผ่าครึ่งหัวแล้วก็ ทุบๆๆบุบๆจักหน่อยจ้ะก็จะใส่มันจะหอมจ้ะอันนี้บ่มียายติ๋วเลยเอาข่าอ่อนที่น้องไปว่าเพิ่นส่งมาให้จ้ะใส่จ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์เด้อลาแล้วก็ลาอีกจ้าเลิฟๆจ้ะทุกคน